เอาใจคนที่ชอบทานเมนูอาหารสไตล์จีนนะครับเราจะมาทำเมนูไก่ง่ายๆครับรสชาติกลมกล่อมทีเดียวครับไก่ตุ๋นน้ำแดงครับ ตุ๋นน้ำแดงนะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า Red braised นะครับก็หมายถึงการตุ๋นนะครับที่มีส่วนประกอบของเหล้าจีนซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวและก็น้ำตาลทรายนะครับซึ่งนอกจากใช้ปรุงกับเมนูไก่แล้วเรายังสามารถใช้กับซี่โครงหมูหมูสามชั้นหรือเนื้อก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้เราใช้สะโพกไก่นะครับพลหั่นเป็นชิ้นขนาดประมาณ 2-3 นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะผสมน้ำเปล่ากับแป้งข้าวโพดเล็กน้อยนะครับใส่ลงไปเคล้ากับชิ้นไก่เพื่อช่วยทำให้ไก่ของเรานุ่มครับหลังจากนั้นนะครับเราก็คนสัก1นาทีนะครับหรือเราจะใช้มือนวดก็ได้เพื่อให้ตัวน้ำแป้งเนี่ยครับซึมเข้าไปในเนื้อไก่ครับเอาละครับลองดูนะครับส่วนผสมของเนื้อไก่เนี่ยครับกับแป้งเข้ากันดีแล้วเราจะใส่น้ำมันรำข้าวนะครับลงไป1ช้อนโต๊ะการใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเนี่ยนะครับช่วยทำให้น้ำมันเคลือบชิ้นไก่เวลาที่เรานำไปปรุงนะครับไก่ด้านในจะชุ่มฉ่ำไม่แห้งด้านนอกจะเงาสวยครับและนอกจากการที่เราใช้น้ำมันรำข้าวนะครับในการเคลือบชิ้นไก่แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราไปปรุงเมนูนี้เราก็จะใช้น้ำมันรำข้าวในการผัดด้วยครับข้อดีก็คือว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับมีรสเป็นกลางและก็ไม่มีกลิ่นจึงช่วยทำให้รสชาติของไก่ตุ๋นน้ำแดงของเราเนี่ยครับมีรสชาติและกลิ่นหอมที่ชัดเจนครับนอกจากนั้นยังให้คุณค่าดีๆด้วยครับช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับและยังช่วยต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยครับหลังจากที่เราคนนะครับเราก็จะเห็นว่าไก่ของเราเนี่ยครับชิ้นของเขามีลักษณะที่เงาสวยแล้วครับหลังจากนี้นะครับเราก็เตรียมกระทะใบใหญ่ๆได้เลยครับคอยให้กระทะเราร้อนนะครับใส่น้ำมันครับเราใช้อยู่ที่ประมาณ3ช้อนโต๊ะครับสูตรนี้เราใช้น้ำตาลกรวดนะครับอยู่ที่25 กรัมถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวได้นะครับใช้ปริมาณที่เท่าๆกันเลยครับ ใส่ไก่ลงไปอย่างระวังนะครับใส่ลงไปทั้งหมดทีเดียวเลยครับ ที่เราใช้กระทะใบใหญ่เพราะเราต้องการจะให้ไก่เนี่ยครับเขาอยู่ในระนาบเดียวกันครับผมย่างชิ้นไก่ของเรานะครับให้ขึ้นสีนะครับด้านละประมาณ1นาทีครับ เอาละครับชิ้นไก่ของเราสีสวยแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือใส่น้ำสะอาดลงไปครับขิงครับผมเหล้าจีน ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำครับคนเล็กน้อยนะครับ พอส่วนผสมของเราเดือดนะครับปิดฝาลดเป็นไฟกลางครับเราจะตุ๋นไก่ของเราให้นุ่มดีใช้เวลา10นาทีครับสูตรนี้เวลาที่เรารับประทานนะครับเราจะเสิร์ฟแบบน้ำคลุกคลิกดังนั้นตอนนี้พอเปิดฝากระทะของเรานะครับน้ำยังเหลือเยอะนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเร่งไฟครับผมแล้วก็ผัดต่อนิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปครับน้ำงวดลงแล้วนะครับก่อนที่จะตักออกจากกระทะนะครับชิมนิดนึงครับสูตรนี้ถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณไก่นะครับที่เราทำเนี่ยคนใส่น้ำตาลค่อนข้างน้อยทั้งสูตร 25 กรัมนะครับเรียกว่าลดไปจากสูตร original เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยดังนั้นถ้าใครชอบหวานจะใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับพลกลมกล่อมแล้วครับใส่ต้นหอมที่หั่นท่อนลงไปให้ต้นหอมเขาโดนความร้อนเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วครับ สีแดงสวยมากทีเดียวนะครับนอกจากสะโพกไก่นะครับเทคนิคตุ๋นน้ำแดงเราสามารถใช้กับหมูได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นซี่โครงหมูสามชั้นหรือว่าจะทำเป็นเนื้อตุ๋นในน้ำแดงก็ได้เช่นเดียวกันครับลองทำกันดูครับ